อ่ะทุกคนตอนนี้นะ ลองใช้ไมค์นี่นะคะ Saramonic เธอ ข้ามไปฝั่งนู้นอันนี้คือริมน้ำน่านนะคะ จังหวัดพิษณุโลก แล้วฝั่งหนูก็จะเป็น เอ่อ เป็นร้าน ฝั่งหนูจะเป็นร้านแบบดนตรีสดอะทุกคน เลิศนะเลิศ เป็นไงได้ยินเสียงชัดเจนไหม นี่นะตอนนี้นะคะ เดินมาไกลมาก อยู่ในเฟรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ ดูซิว่า ถ้าใครนะคะที่เป็น content creator นะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยนะคะ ก็ลองใช้โปรนะคะ กันดู แล้วทีนี้ทุกคนจ๋าตัว Saramonic เนี่ย หลายคนบอกหูแพงเกินไป แต่ว่าคุณภาพที่ได้อะคุณดูเอานะว่ามันเลิศขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ชาย พี่ชายปิดวิดีโอให้หน่อย ปิดวิดีโอให้หน่อย นี่ Saramonic นะคะเลิศ